ดีปะลุง พบพ้อกับช่องน้องเยี่ยมคือเก่าปะลุง มื้อนี้มาปากซ่อง มาซื้อเคสโทรศัพท์
สวัสดีปะลุง
น้องออนกับน้องมอส น้องมอสอยู่ทางหลังปะลุงเอ้ย ว่ามาซื้อครกนั่นแหละ ก็ขอขอบคุณป้าหลายๆ ที่ซัพพอร์ตเรื่องครกเนาะ ขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮง แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง น้องเยี่ยมกำลังสิไปซื้อปะลุงเอ้ย สองสามมื้อนี่บ่ว่าง เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะไปซอยเกี่ยวข้าว แม่น เมื่อวานนี่ก็ไปซอยอ่านคนข้าว แต่ละมื้อก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ ปะลุงเอ้ย ก็เลยมื้อนี้ว่าง ก็เลยมาซื้อปะลุงเอ้ย มากับน้องออน แม่ต้าเพิ่นยากเวียก เพิ่นก็เลยบ่ชวนเพิ่นซะ ย้านเพิ่นคาเวียก ก็เลยมากับน้องออน น้องมอสสามคน กำลัง อันนี้ฮะก็มาแต่ซื้อเคสโทรศัพท์ปะลุงเอ้ย ตอนนี้ยังขี่รถอยู่ ไปนำกันปะลุง เข้าตลาดนอกวะ
ในตลาดบ่
ฮะ
เอาในตลาดบ่
แม่น ไปซื้อแนวกิน สิไปซื้อข้าวปุ้นปะลุงเอ้ย มาตำตอนเที่ยง ไปซื้ออยู่โรงงานมันน่ะถูกๆ เนาะ ยังกายแล้ว กายแล้ว แม่น บ่เคยมาซื้ออยู่ในห้างตอนนั้น 5,000 กีบแต่บักหลายหนึ่ง คนสูง อันนี้ห้าง น้องมอสเพิ่นขับรถทางหลังปะลุงเอ้ย อยู่ทางหลัง
ปะลุง น้องเยี่ยมสิมาซื้อคำบ่จัก <laughs> จริงๆ ก็คือพากันมาแตกเงิน <laughs> มื้อนี้พาซุเพิ่นมาเลาะตลาดปะลุง สบายดีปะลุง สบายดีหลังกล้อง น้องออนเป็นตากล้องนะเพิ่นปะลุงเอ้ย
มันจะมีขวดของตัวเอง
นี่ เอาไปเลาะอันนั้นซื้อแนวกินซะก่อน ออกมาจั่งเอาโคก
ซื้อปุ่นมาตำ
เมือพร้อมกันเลยบ่
บ่ได้ มันบ่ตำมา
อ้าว <laughs> นี่มดงามเลยเสื้อนี่
บ่ได้ นี่อยากกินอันนี้เอา
เออ เด้ ไปหาเมียให้ได้ซะก่อนจั่งซื้อ <laughs> สิ้นก็มีแต่ผืนงามๆ มาลุ้นกันจะเพิ่นสิไปซื้อหยังปะลุง น่ะนี่ โคก <laughs> ว่าไง เลาะหาข้าวปุ้นปะลุงเอ้ย ก็นี่แหละข้าวปุ้นนี่นะนี่ โลหนึ่ง 6,000
6,000 ซื้อ 5,000 เฮาขาย 6,000
โดย กำไร 1,000 กีบเนาะ
โอ้ย ได้ 1,000 กีบบ่มีได้ปะนาง ซื้อมา
แม่น
เบิดจ้า
เฮาเอาแบบมีน้ำนำเด้อ โดย บ่ได้ซื้อหยังดอกปะลุงเอ้ย เพราะเฮามีแต่แบบมาซื้อโคก แล้วก็มาเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ปะลุงเอ้ย เพราะพากันบ่มีเงินปะลุงเอ้ย ก็เลยพากันซื้อน้อย แบบมีน้ำมาให้เฮาชุดหนึ่งเด้อ แม่น เลาะหาโคกปะลุงเอ้ย ได้ข้าวปุ้นเมือเลย เลาะหาโคกบาดนี้ เด้นี่ ตัวนี้ก็ใหญ่ เด้ ตัวนี้เด้ ธรรมดานี่ ตัวลุ่มนี่ ใช่แม่ค้าแล้วนะ ฮัลโหลแม่ค้า กวักแวบๆ ว่าซั่น พากันย่างลงไปลงมาอยู่ นี่เด้ นี่ ตัวเทิงนี่ ใช่แม่ค้าแล้วนะ
39,000
34 บ่ หรือ 39
34
แม่นเบอร์ 34 บ่
พอดีเนาะ ตัวนี้เนาะ
ตัวใหญ่ กำลังเลือกปะลุง ไปจัดแจงฮ้านให้เราแล้วบัดนี้ เลือกเบิ่งดูค่ะ เฮาซื้อเฮาต้องเลือก
พูดได้ตามแบบถูกมัน
<laughs> อันขึ้นอยู่กับคนตำเด้อ <laughs> หน่วยเท่าไรบ่นะ
หน่วยละเท่าใด
มันหมักแล้วมันเป็นไข่หมักแล้วมันนา
หน่วยละเท่าใด 30 เอาหน่วยนี้ค่ะ
โอเค 30,000 100บ่ลุงเอ้ย
ขอบใจป้าลงหลายๆไปลงเลยที่ฝาก
แม่น
ขอบใจป้าหลายๆที่ฝากเงินมา
เงินมา ซื้อโคกให้ไปลงไหม
ได้โคกใหม่ไปตำดอกปะลุงเอ้ยใหญ่คักว่านี้
ตามมันจะลุ่นไปลงไหม ได้โคกหรอไปลง
<laughs> ได้โคกแล้วบ่ นั่นแหละเฮาว่าให้ไปซื้อเอาอยู่ทางใกล้เตาห่านตัวใกล้บ้านพุ่นมันจังอันนั้นจังบ่ถือไกล นางว่าซื้ออยู่พี่นางว่า
เลยคือไกลได้เนาะ
<laughs> แห่งก็ถือไกลกว่าเก่า ทั้งหนักอีกพร้อม ไปย่าง
เลยเสียนะไปลงเลย อ๋อมีความหลงอยู่ แต่แม่ละค้ามันสี่โคกไปแล้ว มันที่โคกย่าง
<laughs> อันนี้ มันจังบ่หนักบ่
ที่โคกแรงมันยังไงได้
ไปทางใด
ชื่อนะโอ้ย
พากันเลาะ เอาไปฝากหมี่น้อยบ่ ป๊อปคอร์นนั่นเท่าไดซะ อ๋อ <laughs> คนถือ มีบริการให้คักแน่
เปลี่ยนก้าวไปไปหรอก
บริการถือ คือน้องมอส
เปลี่ยนก็ได้แล้วกันนะ เอา ไป
ไปไปไป
เลยเปลี่ยนเราเนี่ยบอกไปลง
<laughs> ลอยแขนแล้วบ่มีนักเนี่ยอันบ่มีเน็ตเบื้องถือแล้วบ่ น้องมอสบ่ลอยแขนแล้วไปเมื่อว่าซะ ขนาดได้น้อยเดียวนึงเด้อนี่บ่ อือหือ
เรียกว่าแค่นะ
เสื้อผ้าก็มีแต่ตัวงามๆ น้ำมอดกางเกงมีแต่ตัวงามมอด
ลูก ต้องใช้เนี่ย
เอ้านุ่งเองตัวหั่นแหละ
ว้าย
<laughs> ก็สิว่าซื้อให้เมียบัดเมียยังบ่ได้ยังหาบ่ได้ซ้ำ
เอาให้กินเนี่ย
<laughs> ซื้อให้ตัวเองก่อน
เจ้าสี
เปลืองเศษ
หมวกงาม
อืม มีแต่อันงามๆกระเป๋า เมื่อแล้วบัดนี้ แล้วแล้วป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเฮามาซื้อครก <laughs> ก็ได้ครกเรียบร้อย
ถ้าเราเสียก็เสียแล้วโหลด
ฮะ
เสียนะ
เขาก็บ่ให้แล้ว แต่แรกลังหาเขาให้ก็มี มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรละป้าลุง น้องอรสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเยี่ยมแหน่เด้อป้าลุง ขอบพระคุณล่วงหน้า พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี